ลียาช้าออกมาแสดงไวๆโอมาเถิดนะ
เออ
กระไรแม่มา
โอ้มันแน่
โอมาเถิดนะกระไรแม่มา กลุ่มชาลียาช้าออกมาแสดงไวๆคนในก็นึกสนุกลุกขึ้นขยับเข้าแถวไปตามคุณตั้มขยับขยับขยับออกมาไวๆโอมาเถิดนะกระไรแม่มา กลุ่มชาลียาช้ามาไวไวเอ้ย ไปเตรียม หัวหน้ามาไหมเนี่ย เอ้า เฮ้ย
แถวตรง
ทำความเคารพประธานทั้งหมด
ทำความเคารพประธาน
หมดต้อง
ตรง
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็บอกชื่อทีม
ชื่อทีม
3 4ชาลีชื่อทีม
ชาลีชื่อทีม ชาลีสิงห์
หนึ่ง
สโลแกน3 4
นับเลย
สโลแกน
หนึ่ง
1 2 3
เพลงและท่าประกอบ
เพลงและท่าประกอบ 1 2 3
เอ้า อันนี้เพลงท่าประกอบ
เอาเพลงในท่าประกอบหนึ่งสองสามเอ้า
ลืมหมด
ลืมหมด
การแสดงอะไรเล่นเรื่องอะไรประเพณีของภาคไหนขอเชิญชมและติดตามได้ณบัดนี้
ครับผม พูดก่อนพูดก่อน